ที่รักเราไปแล้วนะ
เดี๋ยวยังไม่ผมให้ก่อน คนจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้ว
ไม่ใส่ผู้ชายที่ไหนเขาใส่ของมายาออนแบบนี้วะ
อ่ะ เลือกจะเอาสีดำหรือว่าสีชมพู
สีชมพูแล้วกัน
ขอมือหน่อยค่ะคุณผู้ชาย น่ารักว่าไปได้ค่ะ
อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
ทำไมไม่รับอ่ะ
เบอร์ขายประกันอะ
โทรกลับไป พี่ไม่โทรหนูโทร
ฮัลโหลพี่ไผ่ทำไมไม่รับสายเนี่ย
มีอะไรเพิ่มมา
วันนั้นที่พี่บอกว่าจะซื้อกระเป๋ารุ่นใหม่ให้แฟนพี่วันวาเลนไทน์อ่ะ หนูหามาได้แล้วนะพี่ ว่างก็เข้ามาเอาด้วยล่ะ
สะพ้ายเนี่ย เธอเป็นคนทำพังเองนะ อย่าโทษว่าพี่ไม่ละมันดี
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
เดี๋ยวกันอันนี้ใครวะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย แล้วทำไมเสื้อผ้าแบบเนี้ย
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดเขาเขาอยากให้ฉันซื้อแมวเป็นของขวัญวันเกิดให้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะเราเลิกกันนานแล้วดิ
หนูจำได้ว่าพี่เคยช่วยแมวตัวหนึ่งไว้ แต่วันหนึ่งประตูบ้านมันพังมันก็เลยหนีออกไป หนูอยากให้พี่ช่วยตามมันกลับมาให้หน่อย เพราะหนูรู้สึกว่ามันจะตกอยู่ในอันตราย
อ๋อมาทำไมตอนนั้นเหรอ หนูนั่งก่อนนะ มันอยู่บ้านหลังนี้แหละ เฮ้ยทำไมร้องไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่กลับมานานแล้วอ่ะแต่ต้องตามช่างเหมือนกัน
กลิ่นอะไรเหม็นจัง
ไม่รู้ว่าคุณกดจะโคกวะ
สกปรก
โอ้สกปรกอะไรให้ลืมกดจะโคกเนี่ย
หิวกินอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกันว่ะกินอะไรดีวะ
เฮ้ย มึงไม่สูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอ
เออกูไม่ใช่สูบบุหรี่นะนี่ของใครวะ
มึงตรวจเหรอ
อะไรกูไม่ได้โต๊ด
กูตรวจเอง
เอ้าอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วมึงจะไปไหนเนี่ย เอามึงดูอะไรวะ
ปวดขี้ว่ะ
ฮะไปขี้ไหนห้องน้ำมันก็อยู่นี่เนี่ย
เอ้ายังไม่นอนอีกเหรอ
ทำไมไม่รับสายอ่ะ
กูไปเที่ยวกับเพื่อนมึงก็โทรมาอยู่นั่นแหละ เป็นบ้าเหรอ
แต่เมื่อก่อนเธอบอกว่า
บอกว่าอะไร
พี่ต้องโทรหาหนูบ่อยๆนะ หนูจะได้รู้ว่าพี่คิดถึงหนูอยู่
ได้สิ
พูดอะไร เราเลิกกันเถอะ
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. เรื่องบังเอิญ
โหน่ากินจังเลยกินเลยนะ
กินเลย
ใช่ไหมบังเอิญที่ฉัน
อ่ะ
ไม่เข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
ที่รัก
หืมอะไรหรอ
ที่แม่ผมของเธอเพ่น้องเจนนี่ไปแล้วอ่ะ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ
พี่ทำไมทำงั้นล่ะ
ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูก
ก็เมื่อกี้ผมน้องเขาจะตอนอาหารแล้วอ่ะ
ทีหลังอ่ะอย่าเอาไปให้คนอื่นอีกนะ
แล้วไง ถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
ร้านที่ไปกินวันนี้อร่อยเนาะ
ก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยซื้อรองเท้าใหม่ตอนไหนอะ
หนูไม่ได้ซื้อ
แอบซื้ออีกแล้วนะเราอะ
ก็บอกเราไม่ได้ซื้อ
ชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยบอกกี่ครั้งแล้วของใช้แล้วให้เก็บบ้าง
อันนี้ไม่ใช่ของหนู
แล้วของใคร
ของหนูอันนี้
เนี่ยกระเป๋าอะแอบซื้ออีกแล้วนะเราอะ
หนูก็ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลย
มีของมาส่งครับ
สั่งของเหรอ
หนูไม่ได้สั่ง
ของที่สั่งมาส่งแล้วครับ
ไม่ได้สั่งนะ
บ้านเลขที่191ไม่ใช่เหรอ
ใช่
รับไปเถอะมีคนสั่งมาให้
หิวก็ไม่บอก
หนูไม่ได้สั่ง
หนูไม่ได้สั่งแล้วใครสั่ง
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
หนูไม่ได้สั่งผีสั่งเหรอ